Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats ครับ วันนี้เรามาเล่นด่านเรื่องราวแห่งตำนานนะ ด่านนั้นมีชื่อว่าเขต 22 นะครับ หลังจากที่เราได้ผ่านด่านแกลเลอรี่พิสดารมาแล้วนะ เป็นด่านที่ผมรู้สึกว่ามันเล่นยากมากเลยอะ ทุกด่านในนั้นคือ ต้องคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะมาให้ดีนะครับ มา แล้วด่านนี้ล่ะ เขต 22 มันจะยากหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูครับ คือตอนนี้ไม่รู้เลย ไม่ได้เข้าไปดูใน spoil ด้วยว่าด่านนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นดู มาลุย เดี๋ยวนะ ขอปลดล็อกระเบิด NP ก่อนครับ นี่ จริงๆ ด่านเนี้ยเล่นไว้ประมาณ 3-4 วันก่อนครับ แต่บังเอิญว่าเมื่อวานมันมีด่านฤดูกาล3มาใช่ไหมก็เลยลงอันนั้นไปก่อนให้มันทันกับเหตุการณ์แล้วกัน แต่อันนี้มันลงตอนไหนก็ได้ครับ นี่ บาฮามุต เดี๋ยวเราต้องอัพน้องให้เก่งขึ้นกว่านี้อีกนะ อัพเลเวลอะไรต่างๆ speed นะครับ จริงๆคนอัพหลายตัวเลยตอนนี้ แต่ว่ายังไม่ได้สุ่มไง เดี๋ยวเก็บตั๋วทองไว้ก่อน รอวันดีคืนดีเดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มครับ ส่วนคุณพีพีใช่ไหม ที่พูดถึงเรื่อง seed tagging ใช่ไหม tagging มา tagging คือผมเคยเห็นตอนที่คุณเพียวริคุพิงกุอะไรสักอย่าง พ่อหมอทำนายเคยบอกอยู่นะ ผมเข้าไปดูแหละแต่ว่าก็ยังงงๆแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูตามนี้เอาละกันครับ ด่านแรกครับ อุบัติเหตุ Lost Well อุ๊ย แล้วผมไม่ได้เอาตัวตีโลหะมา แต่ไอหมาตัวนี้เลือดมันไม่ได้เยอะมากไง ควรจะเอาตัวที่แบบตีรัวๆมาให้แต้มมันลด เรียกว่าอะไร ให้เลือดมันลดไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ จะรอดไหมเนี่ย ลองดูครับ ฉันจะรอดไหม ดูดิ <laughs> มันยากตรงไอ้นี่แหละ มันจะบอกว่าอะไร มันด่านนี้มันจะยากตรงที่มันมีตัวเหล็กนี่แหละครับ ตัวโลหะเนี่ย ตัวไอ้หมาเนี่ยนะ แล้วมันมาเยอะด้วยไง บาฮามุต มันไม่ติดตุ่มตามเพราะติดละ ถ้าจะแพ้ก็แพ้เพราะหมานี่แหละ จริงๆถ้าเอาตัวตีโลหะมาตัวหนึ่งก็น่าจะรอดแล้ว ตัวติดคริก็ได้นะ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เออได้อยู่ได้อยู่ทุกคน เกือบแล้ว แต่ก็ผ่านมาได้ โอเค ตุบตับตุบตับตุบตับ เรียบร้อยครับ ผ่านมาได้ด้วยดี ลุยต่อครับ ด่านต่อไป นะ ด่านนี้แจกอะไรปะไม่แจก การลักพาตัวแมว มีสองตัว ทำไมระแวงด่านนี้จังเลยวะ กลัวจะเจอไอ้หมีดำจังเลยอะ ฟอลคอน เอาไงดี รีบจบเลยดีกว่าไหม นี่ไงตัวตีเวฟ อีกตัวหนึ่งหมีดำหรือเปล่าเนี่ย รีบจบดีกว่า แน่นอนกว่าครับ บางทีเราก็ต้องระแวงไว้ก่อนนะ เร็ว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  หัวนี่ เร็วเร็วตีผลักมันไปในป้อมครับ อ้าวมีสองตัวนี้เหรอ หว่า ถ้ามีแค่สองตัวนี้ก็ สบายเราเลยนะ เอาจริงๆนึกว่าหมีดำ โอเค เราระแวง ผ่านด่านที่แล้วมาเราเลยระแวงครับ เรียบร้อย โอเค ประเภท อาดันสกี้ ประเภทใช่ไหม ประเภทอาดัมสกี้อ่ะมา ระแวงมากเลย ตั้งแต่พะอุ้ย ไม่ได้เอาตัวสู้ซอมบี้มาอีกแล้ว จะผ่านไหมเนี่ย แล้วอูฐด้วยนะ อูฐมีโหนก โหนกที่แบบพันในเนี่ยด้วย พันผ้าพันแผล เอานะ เอานะ คือถ้าเราเรียก อิซานากิได้อะผมว่าน่าจะรอดอยู่ แคสลี่โจมตีช้าไปหน่อยแต่ว่าตีเซิร์กไง ไม่แน่ครับ ตราบใดที่เรายังไม่แพ้แสดงว่าเรายังไม่ชนะนะ โอเค เพราะฉะนั้นลุยต่อ อย่างที่บอกนะครับ ตราบใดที่เรายังไม่ชนะแสดงว่าเราก็ยังไม่แพ้เหมือนกัน ตอนนี้นะ พัว มีช้างเอเลี่ยนวะ ทำไมผมรู้สึกว่า ด่านเขต 22 มันง่ายกว่าด่านแกลเลอรี่พิสดาร หรือผมคิดไปเอง ไม่สิ ผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่า ใช่ไหม แกลเลอรี่พิสดารป่านนี้เล่นหลายชั่วโมงแล้วนะ ยิ่งไอ้ด่านนกพุ่งอะ กำลังคิดอยู่ว่าถ้ากลับไปเล่นเลเวล2เลเวล3ผมจะจัดการไหวไหมเนี่ย 2มงกุฎ3มงกุฎอะยิ่ง4มงกุฎนี่ยิ่งคิดหนักเลยครับ ลักชูปาคาบ้า คาบ้าหรือคับล่า ภาษาไทยมันแผลงคำได้อะ มันลื่นไหลได้ เฮ้ย ปลาโลมากระโดดมั้งเนี่ยใช่ไหม เออพัวนี่ ทำไมด่านนี้มันมีเอเลี่ยนเยอะจัง เป็น alien star ด้วยนะ แล้วคือไม่ได้เอาตัวที่แบบสู้กับเอเลี่ยนมาไง เนี่ย <laughs> โอ้โหทำไมมันตุยง่ายกันอะ ทำไมมันตุยง่ายจัง หรือผม เจอด่านที่แล้วไปก็เลยรู้สึกว่าหลังๆควรจะยากแต่จริงๆไม่ได้ยากอย่างที่คิด ถือว่า ก็ถือว่าได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถือว่าได้ผ่อนคลายกับด่านเรื่องราวแห่งตำนานแบบนี้นะครับ เหตุการณ์ตุงกุลสตาสคาเหรอ ผมอ่านถูกไหมเนี่ย เหตุการณ์ตุงกุสคาวิ เอเลี่ยนสตาร์ทั้งนั้นเลยอะ วาร์ปปิ้ว เฮ้ย ไม่มันรู้สึกง่ายแปลกๆ หรือเป็นแบบการปลอบใจว่าด่านที่แล้วเราเจอด่านยากมาแล้วใช่ไหมด่านนี้ก็เลยเอาแบบง่ายๆมาให้เราสู้เลย มันควรเอาด่านเนี้ยไปไว้ด่านอื่นนะไปไว้ด่านแรกๆนะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นไง เออ เรียบร้อย อุกกาบาต2ลูก เหนื่อย เหนื่อยล้านอกโลกฮะ ยากไหมอะ ดูก่อน เห็นไหม star เอเลี่ยนอีกแล้วครับ เอเลี่ยน star ฟึบ เนี่ยทำไมมันผมรู้สึกว่ามันง่ายแบบแปลกๆหรือที่จริงมันง่ายแบบนี้แหละ แต่เราไประแวงไง นึกว่าทุกด่านในด่านตำนานจะยากแบบด่านที่ผ่านมา เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เอ้า มาให้เห็นแป๊บเดียวแล้วก็จากไปครับ จบด่านแล้วทุกคน โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ เหนื่อยล้านอกโลกนกอะไรวะ You can เทพ เอเลี่ยน อ่ะ โอเค ทุกคนงั้นคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนด้วย เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ บายบาย
ขอฉันเป็นฉันแบบนี้ได้ไหมอย่าเปลี่ยนตัวฉันให้เป็นเหมือนใครต่อใคร ฉันรักที่ฉันเป็นแบบนี้ ฉันรักที่ฉันไม่เหมือนใครหยุดได้ไหมอย่ามาเปลี่ยนฉันเลย